ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ 2022 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษ ผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ ชูเสื้อแล้วครับเลสเตอร์คว้าโกเดนมาร์กก่อนยกพลเยือนไทย เลสเตอร์ซิตี้ดึงแมสเฮอร์แมนเซนโกชาวเดนมาร์กเข้ามาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะยกพลมาเตะเกมอุ่นเครื่องกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เมืองไทยเลสเตอร์ซิตี้ทีมน้องใหม่จากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ประกาศยืนยันการคว้าตัวแมสเฮอร์แมนเซนผู้รักษาประตูชาวเดนมาร์กมาจากบรอนบี้อย่างเป็นทางการแล้วนายทวารวัย 23 ปีสัญญาเฝ้าเสาในถิ่น King Power Stadium เป็นเวลา 5 ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 โดยเจ้าตัวติดทีมชาติเดนมาร์กชุดเยาวชนรุ่นอายุต่ำกว่า 16 ปี ไปจนถึงรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี และเคยถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่ในยูโร 2024 รอบคัดเลือก เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้วย แต่ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามนะครับ เฮอร์แมนเซนเผยหลังจากเปิดตัวกับสุนัขจิ้งจอกว่า ผมภูมิใจมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นี่เป็นช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของผมและครอบครัวของผม ผมมีความสุขมากๆ และตั้งตารอคอยจะได้เริ่มต้นกับเลสเตอร์ ซึ่งเป็นสโมสรใหญ่มากๆ และมีศักยภาพมากด้วย ผมเล่นให้กับบรอนบี้มาเต็ม 2 ฤดูกาล ผมคิดว่าตัวเองพัฒนาไปในทางที่ดี และผมกำลังต้องการพัฒนาต่อไปอีกขั้นกับเลสเตอร์ ผมชอบที่จะอยู่กับบอลและเล่นให้มากที่สุดในการแข่งขัน เท่าที่ผมจะสามารถทำได้นายด่านชาวโคนมกล่าวละครับสำหรับค่าตัวการย้ายทีมของเฮอร์แมนเซนอยู่ที่ราว 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 225 ล้านบาท และกลายเป็นนักเตะใหม่รายที่ 4 ของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากแฮร์รี่วิงส์ คอเนอร์คอร์ดี้ และก็คาลัมดอยส์นะครับทั้งนี้เลสเตอร์ซิตี้จะมีเกมอุ่นเครื่องรายการพิเศษที่ประเทศไทย กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ราชมังคลากีฬาสถาน ในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับ ชูสละครับทางการมาคัสแรชฟอร์ดขยายสัญญากับแมนยูถึงปี 2028 เหล่าสาวกเรดอาร์มี่ได้เฮกันลั่นเพราะล่าสุดมาคัสแรชฟอร์ดดาวยิงคนเก่งขยายสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปแบบยาวๆถึงปี 2028 เป็นที่เรียบร้อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศอย่างเป็นทางการว่ามาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าคนสำคัญได้จรดปากกาสัญญาฉบับใหม่เป็นเวลา 5 ปีกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดิมทีแรชฟอร์ดจะหมดสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งด้วยสัญญาฉบับใหม่ 5 ปีที่เข้ามาแทนที่ของเดิมนั้น จะทำให้เจ้าตัวได้อยู่โยงรับใช้ทัพปีศาจแดง ยาวถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 เลยทีเดียว ผมเข้ามาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ 7 ขวบ พร้อมกับความฝันเช่นเดียวกับความหลงใหลความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่น ที่จะประสบความสำเร็จ ซึ่งยังคงขับเคลื่อนผมทุกครั้งที่ผมได้สวมเสื้อตัวนี้ กับสโมสรที่เหลือเชื่อแห่งนี้ผมได้พบกับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมาบ้างแล้ว แต่มันก็ยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะเพื่อความสำเร็จ และผมยังคงมุ่งมั่นจะคว้าแชมป์เพิ่มอีกในหลายปีข้างหน้าทั้งนี้แรชฟอร์ดลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว 359 นัดทำไป 123 ประตู นับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2015 นะครับ ชูซะแล้วครับทางการบาเยิร์นประกาศคว้าคิมมินแจร่วมทัพ สิ้นสุดการรอคอยสำหรับเหล่าสาวกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเมื่อล่าสุดคิมมินแจยอดปราการหลังเลือดโสมขาวเปิดตัวกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการเรียบร้อยพร้อมกับสัญญายาวถึงปี 2028 บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวคิมมินแจเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งชาวเกาหลีใต้ที่ย้ายมาจากนาโปลีอย่างเป็นทางการแล้วโดยคิมมินแจย้ายมาร่วมทัพเสือใต้ด้วยค่าฉีกสัญญา 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,950 ล้านบาทพร้อมกับจรดประกาศสัญญาค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนาจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 บาเยิร์นถือเป็นความฝันสำหรับนักฟุตบอลทุกคนผมตั้งตารอสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่มิวนิกอย่างใจจดใจจ่อเลยสำหรับผมแล้วนี่คือการเริ่มต้นใหม่และผมจะตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาฝีเท้าต่อไปกับที่นี่ในการพูดคุยกับสโมสรนั้นมันชัดเจนตั้งแต่แรกเลยว่าพวกเขาสนใจผมมากแค่ไหนเป้าหมายแรกสำหรับผมกับที่นี่คือการได้ลงเล่นมากๆและคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ในวัย 26 ปีซึ่งจะได้สวมเสื้อบาเยิร์นมิวนิกหมายเลข 3 เปิดใจแหละครับ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ BK8 เว็บเดิมพันถูกกฎหมายของอังกฤษผู้สนับสนุนหลักสโมสรแอสตันวิลล่าอย่างเป็นทางการ